สวัสดีครับ เราอยู่กับเครื่องชงกาแฟ Nespresso นะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นวิธีการใช้งาน เดี๋ยวนี้จะเป็นถ่ายจากด้านบนก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็จะมีปุ่ม 2 ปุ่มนะครับ ปุ่มซ้ายเรียกว่าปุ่ม Espresso มั้ง ปุ่มขวาเรียกว่าปุ่ม Lungo นะครับ แปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่เราใช้งานเราจะเติมน้ำในกระบอกเนี้ย ให้มันเต็มซะก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะเสียบตรงเนี้ยเข้ากับฐานของเครื่องนะครับ <coughs> มันก็จะมีสลักลงไป เสียบเสร็จปุ๊บมันก็จะดังแก๊กตรงนี้ ตรงนี้ดังแก๊กเลย พอมันดังแก๊กเรียบร้อยเสร็จ เราเปิดฝาข้างบน นะครับ เปิดฝาตรงนี้เพื่อ นะครับ เพื่อที่เราจะเอากาแฟมาใส่นะครับ ตัวกาแฟที่เป็นแคปซูลเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตัวอย่าง จริงมันก็จะมีอยู่หลายแคปซูลมากๆนะครับ นี่คือกาแฟแคปซูลที่มีทั้งหมด นะครับ แต่ละอันมันก็จะมีบอกว่า เป็นกาแฟในลักษณะไหนนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับไอตัวเนี้ยเป็น วานิลาอย่างเงี้ยครับ ส่วนตัวสีดำ เป็นโลมา มันก็จะเป็นชื่อของเขา แต่ละชื่อในกล่องมันก็จะมีบอกอยู่ว่า ผสมคาเฟอีนสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ อย่างตัวนี้ก็อร่อยสีแดง สีแดงชื่อ ขออนุญาตครับกดซูม สีแดงชื่อนาโปลีนะครับ เนี่ยมีสีเขียวนะครับ แต่ละอันมันก็จะเป็นสูตรของมันนะครับ สีเขียวเป็นอินเดีย เนี่ยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะตื่นเช้าเนี่ยผมต้องกินแบบ ตัว ที่เป็นนาโปลีสัก2ช็อตนะครับ กระบวนการก็คือเราก็ใส่ไอ้กาแฟเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ วิธีการใส่โอ๊ยหล่น วิธีการใส่เราก็จะแบบ ตะแคงนะครับ ตะแคงลงเข้าไปมันจะลงล็อกพอดีแปะนี่ครับ แล้วก็ปิดฝา ครับ กดปุ่มหนึ่งทีนะครับ ตัวเครื่องมันก็จะเตรียมพร้อมทำงาน ระหว่างที่ตัวเครื่องเตรียมพร้อมทำงานนะครับ เราสามารถกดปุ่มซ้ำอีกทีหนึ่งได้เลย เพื่อให้เครื่องมันรู้ว่า พอเครื่องพร้อมปุ๊บสามารถชงกาแฟได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องมายืนรอกดนะครับ ปกติมันก็จะอยู่ประมาณสัก 25 วินาที กว่ามันจะเริ่มทำการช็อตกาแฟให้เราอันนี้มันช็อตละ เครื่องมันก็ทำเสียงคลิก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 นะครับ เราก็จะได้กาแฟออกมา1ช็อต ครับ มันก็จะเป็นตัวเอสเปรสโซ่ที่เป็น base ของกาแฟพื้นฐานทั่วๆไปว่าอยากจะไปต่อยอดทำกาแฟอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใส่นมใส่น้ำตาลใส่น้ำนะครับ พอเสร็จละนะครับ ผมจะทำช็อตที่2ต่อ คือปกติผมกินกาแฟทีละ2ช็อต เปิดฝานะครับ ตัว ก็ไอช็อตกาแฟมันก็จะหล่นลงไป แล้วก็หยิบกาแฟเราจะช็อตเพิ่มอีกช็อตหนึ่งมานะครับ เหมือนเดิมครับผมจะใส่ช็อตที่มันเป็นตัว นาโปลีต่อนะครับ แล้วได้กาแฟรสชาติเดียวกัน2ช็อตใส่เข้าไปปั๊บ แล้วก็ปิด นะครับ แล้วก็กดอีกที ครับคราวนี้เราไม่ต้องรอเครื่อง warm ละ เครื่องมันก็จะทำให้ทันทีเลย นะครับ เราก็จะได้กาแฟช็อตที่2นะครับ ถ้าในกรณีที่เรากดทางขวานะครับ Lungo นะครับ ปุ่ม Lungo มันจะ เป็นกาแฟช็อตแต่ว่าเพิ่มสัดส่วนของน้ำให้เป็น 110 มิลลิลิตรนะครับ ผมเปิดฝาเอาช็อตเก็บนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ ในบางกรณีเราก็สามารถกดปุ่ม Lungo เพื่อ ช็อตน้ำเปล่าออกมาให้มันล้างคราบกาแฟออกนะครับ เวลาเรากินช็อตถัดไปมันจะได้ไม่เสียรสชาตินะครับเราก็ได้กาแฟ1แก้ว ครับ2ช็อต โอเคผมขออนุญาตเปลี่ยนมุมมาดูลักษณะทางด้านข้างของเครื่องนะครับ ด้านข้างของเครื่องก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้มันก็ช็อตน้ำทิ้งอยู่ นะครับไอ้ตะแกรงข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเราถอดออกได้ถอดออกไปเทได้ เวลาถอดออกมานะครับเดี๋ยวถอดเลยแล้วกันไม่ต้องเดี๋ยวละ เวลาถอดมามันจะดึงไอ้ตัวนี้มาด้วย มาดึงตัวที่เก็บกล่องกาแฟครับไอเนี่ยตะแกรงเนี้ยเททิ้ง ส่วนที่เก็บ ที่เก็บช่องกาแฟ นะครับ เขาเรียกนะที่เก็บแคปซูล ตัวที่เก็บแคปซูลก็เททิ้งได้เหมือนกันนะครับลักษณะการบำรุงเครื่องก็จะมีแค่นี้เอง ก็ข้างหน้าถอดได้2ชิ้นนะครับแล้วก็ข้างหลังถอดได้นะครับกาแฟช็อตเท่าไหร่นะครับมันจะขายเป็นแถวเป็นกล่องกล่องนึงมีอยู่ประมาณ10แคปซูลมั้ง10แคปซูลก็240 บาทนะครับตัวเครื่องไปดูราคาหน้าเว็บกันเอาเองนะครับเพราะว่าผมไม่ได้โฆษณา นะครับแค่เอามารีวิวให้ดู